สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวารุณีมีภูคำ อยู่บ้านหาดใหญ่ตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เมื่อก่อนเคยทำนาอยู่ ทำนาแล้วอันนี้เหมือนรายได้เราน้อย ก็เลยพี่แบงมาค้าขายลองค้าขายดู ก็ไปรับข้าวเกรียบเนี่ยเขามาขาย พอขายแล้วมันขายดี พอขายดีแล้วอันนี้เหมือนว่าการผลิตมันมันไม่ทันแล้วเราต้องต้องลงมาทำเองแล้วแหละ ก็เลยลองมาทำดู พอทำแล้วมันก็ไปได้ยังไปได้อยู่ จากจากที่เราเคย ทำนาที่ว่าเป็นรายได้หลัก ต่อไปนี้ก็เอาอาชีพนี้มาเป็นรายได้หลักของการที่เราจะมีรายได้สม่ำเสมอคือใช้จ่ายได้แต่ละวันพอดี ใช่ ทำเองขายเองแล้วก็เป็นรายได้หลักไปแล้ว ก็หยุดทำนาไปแล้ว คล้ายๆว่ามันเป็นรายได้จากจากรายได้ที่แรกคิดว่าเป็นรายได้เสริมใช่ไหม ไม่เสริมละเป็นรายได้หลักไปแล้วหยุดหยุดจากการทำนาไปแล้ว <laughs> หยุดจากการทำนาใช่ ตรงนี้มันโอเคกว่า เราเนี่ยทำทำเรื่อยทำส่งเขาเรื่อย บนการทำขั้นแรกก็แช่ข้าว แล้วนำข้าวไปโม่ นำข้าวโม่มาแล้วก็ ใช้น้ำตาล แล้วก็เกลือน้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือ แล้วคนให้เข้ากันให้มันละลายละลาย แล้วก็เวลาเราก็ใส่ผงฟูหน่อยนึงกันมัน คล้ายๆว่าให้ให้ขนมมันไวขึ้น พักแป๊บเดียวก็รีบนึ่งเลยน้ำตาลทรายแล้วก็ใช้มะพร้าวมะพร้าวก็ซื้อเขาบ้างมีต้นเราเองบ้าง ค่ะงานี่ก็ไปหาซื้อท้องตลาด วัตถุดิบตามที่เขามีขาย ขายแบบแผ่นนิ่มก็ได้ ถ้ามีคนมาซื้อ แล้วก็ส่วนมากจะเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วค่อยเอามาทอด แต่ต้องตากสองวัน ตากสองวัน ถ้าวันเดียวมันไม่แห้ง ปัญหาคือของแพงของขึ้นเรื่อยๆ วัตถุดิบบางอย่างของขึ้น อย่างสมมติเราใช้แก๊สนึ่งใช่ไหม แก๊สก็ขึ้น นั่นแหละ ปัญหาอยู่ตรงนั้น น้ำมันก็แพง น้ำมันทอด เฉลี่ยมากมั่งน้อยมั่ง บางวันก็อาจจะเกินไป บางวันก็อาจจะต่ำลงมาเฉลี่ยแล้วไม่เกินวันละหนึ่งพัน ประมาณนี้แหละ คือว่ารายได้เรามันดีอย่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องขึ้นรถ ใช่ไหม เราอยู่กับบ้านแจ้งมาแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งเขาแล้วก็มา คือที่ส่งเราก็อยู่ใกล้ ไม่ได้อยู่ไกล อยู่ใกล้นี่แหละ ร้านดังเดิมที่ทำกันอยู่ก็ตรงนี้แหละ จุดนี้แหละ ถ้าชื่อเฟซก็แม่ค้าข้าวเกรียบงาพิษณุโลก ศูนย์แปดสี่ หกสองสี่ หกแปดสองหนึ่ง อืม